ชีวิตนี้นะถ้ามีเมนูอย่างเดียวอ่ะพี่ดาจะกินก๋วยเตี๋ยวได้ เพราะเขาบอกว่า ก๋วยเตี๋ยว แม่งมีทั้งเส้นมีทั้งผักมีทั้งเนื้อ
ใช่
มีน้ำซุป
ใช่
ที่มีประโยชน์
ใช่
และสามารถ ใส่ ลูกชิ้นคือชาติเนี้ยถ้ามีอย่างเดียวในโลกอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรอดตาย
กินครบ หน่อยนิดเดียวอ่ะประมาณไม่เกิน50 กิโลเมตรจากบ้านมา30ด้วยซ้ำอ่ะ
50นี่คือบางบัวทองคือ
สาม 30 กิโลเมตรเหรออ่ะเรียกไม่ถูกเออใกล้ๆอ่ะแบบไปไกลไม่ได้อันนั้นคือไข่ขาวแล้วถ้าอยากกินอะไรที่เป็น
30 โล โอ้ก็มัน
โซนไข่ขาวนะคะก็จะโดนบ่น
ถ้าอยากกินอะไรโซนไข่ขาวจะโดนบ่น
ใช่ใช่
อะไรวะมันพี่ป้อมเป็นคนอย่างนั้นเลยเหรอวะ จริงครับเพราะว่าพี่ป้อมจะแบ่งโซนนี่เราออกนอกเรื่องก๋วยเตี๋ยวเลยนะ คือเป็นโซนบ้านน่ะว่าง่ายๆเราก็จะใช้หลักการไข่แดงไข่ขาวหรือเป็นแบบลอนดอนน่ะโซน1โซน2เนี่ย ถ้าไข่แดงเนี่ยคือรามอินทรา ไข่ขาวลาดพร้าว ถ้าจะจานไข่ก็คือสุขุมวิท
แค่ ไข่ขาวของป้อมก็แค่เซ็นทรัลอีสต์วิวแบบคริสตัลปาร์คแบบนั้นคือไข่ขาวถ้า
ไข่ขาวฉะนั้นเวลาจะกินข้าวอะไรเนี่ยพี่ดาเขาจะกลัวว่าพี่ป้อมไม่ไปเพราะมันไกลเกินไปไกลบ้าน
เออบอก ใช่เพราะว่าไข่ขาวก็จะบ่นแล้วซึ่ง คือเราจะให้เรากินแต่ไข่แดงโซนไข่แดงทุกวันอะแล้วอาหารในบริเวณเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่อร่อยหรือว่ามี
มันชิน
ของกิน
เขาเรียกมันชินของกินไปแล้ว
คือมันไม่ค่อยมีแล้วให้กินทุกวันในโซนไข่แดงซึ่งมันเป็นไปได้ยาก
อ่าฮะ
ไหมคะ
เกาเหลาลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับ จะใส่น้ำส้ม นิดหน่อยนะครับแล้วก็ พริกป่นนะน้ำตาลนี้ไม่ใส่อยู่แล้วไปทดลองกันดู ชิมเนื้อก่อน ไงครับ
เผ็ด
เผ็ด ใส่พริกป่นเยอะ หรือพริกไทย
ใส่พริก ใส่ทุกพริก
จริงๆแล้วผูกพันมากๆตั้งแต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพเพราะว่า เป็นซอยที่ซ้อมดนตรีด้วยนะครับ คือ ฝั่งนู้นเป็นห้องซ้อมดนตรีพี่ป้อมฝั่งนี้เป็น ร้านขายเบสชื่อดังของประเทศไทยชื่อร้านเบสโปรไทยแลนด์พี่เออยู่ตรงนี้ เราจะมีความผูกพันกันแบบสัมพันธ์กันตลอดเวลา ไม่มีงานเอาเบสจำนำ มีงานเอาเบสออกแล้วไปซ้อมดนตรีอยู่ตรงนี้เลยนี่แหละลาดพร้าว71แล้วของเด็ดอร่อยก็คือเนื้อ ใครเป็นสายเนื้อใครเป็นสายเนื้อตุ๋นใครเป็นสายเนื้อเปื่อย โอ้ต้องมาร้านนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับสนุกมากๆเลยคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนั้นรอติดตามกันนะไม่ช้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็กด Follow เพจของพี่ป้อมด้วยนะครับในช่อง YouTube ในช่อง Facebook ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงเรามา walk กันใหม่ ไปแล้วสวัสดีครับ จบไปแล้วหนึ่งคลิป จุกเลยอ่ะกินมาจุกเลยมันมีคิดว่ามีคนดู วิดีโอป้าปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ แล้วสินค้ามันจะมาลงไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องมีคนดูก่อน
มีคนดูก่อนแล้วไงต่อ
จะมีสินค้ามาลงปะมันต้องมีคนดูเยอะๆก่อนปะ
ทำไมมันมีต้องพูดเบาอ่ะ
ไม่ได้พูดเบาแล้ว ตั้งแต่ก่อนล่ะ อย่างนี้ได้ไง